สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี วันนี้ที่อังกฤษนะคะช่วงต้นเดือน ทั้งไม่ใช่วันนี้นะหมายถึงช่วงนี้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไอ้ลมเลยนะจ๊ะวันนี้ครึ้มครึ้มไม่มีฝนก็ถือว่าดีเนาะ ภารกิจวันนี้ก็คือหนึ่งจะเอาเห็ดไปให้จอย เล่าสู่ฟังเนาะแล้วก็รายงานฝนฟ้าอากาศที่อังกฤษนะคะต้นเดือนมันตุลานี่มันจะเนี่ยมันจะมีความหนาวเริ่มขึ้นมาแล้วเพราะฤดูเข้าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีต้นเดือนนี้ก็กำลังร่วงยังยังไม่เยอะเนาะจ้ะเดี๋ยวกลางเดือนนี้จะสวยงามวันนี้ก็คือครึ้มๆนะคะหนาวประมาณสิบองศาสิบสององศาบ่ายๆมาประมาณสิบห้าองศาพอดีพอดีนะจ๊ะแต่ก็ยังได้ใส่อยู่ในบ้านใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ข้างในนิดหน่อยนั่นแหละจ้ะ ภารกิจวันนี้ก็คือเอาเห็ดไปให้จอยแล้วก็จะไปซื้อของปกติคือจะเล่นอยู่กับจอยจนบ่ายสองไปส่งจอยไปทำงานอะไรอย่างนี้แต่วันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่ารีบเอาเห็ดไปให้แล้วก็จะมาซื้อของของหมดตู้เย็นเลย <laughs> ช่วงนี้เพราะว่ามัวแต่ไปเก็บเห็ด ปกติเราต้องไปซื้อของกินอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์ตะกี้ไปครั้งเดียวเอาแบบเยอะๆแล้วมันแบบว่ามาถึงวันนี้นะมันเกลี้ยงตู้เย็นแล้วก็เลยเอาเห็ดมาให้จอยแล้วก็จะไปซื้อของที่ห้างเยอะๆเลยค่ะแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะกับเหมือนที่ใครเคยถ่ายให้ดูแล้วค่ะคือซื้อทุกอย่างพวกนมพวกขนมปังพวกหลายๆอย่างเนาะค่ะให้มันได้เป็นอาทิตย์เลยนะจ๊ะ ถ้าบางอย่างไม่ได้ถึงอาทิตย์ก็คือผลไม้กับเนื้อเท่านั้นที่ไปซื้ออีกเนาะจ๊ะแล้วทีนี้ที่จะถ่ายให้ดูก็คือกลับมา เนาะค่ะจากซื้อของจะทำอาหารกิน ทำอาหารกินจากอันนั้นเราจากเห็ดเราเนาะจ๊ะก็เลยนั่นแหละ วันนี้ไฮไลท์ตัวนั้นก็เลยจะถ่ายให้ดูหลังจากนั้นไม่ได้ถ่ายซื้อของไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะ ลูกสาว มาไปถามเดี๋ยวจากโรงเรียนก็พาทำการบ้านทำอาหารเย็นอะไรพวกนี้ไม่ได้ถ่ายพูดสู่ฟัง <laughs> เนาะพี่น้องอันนี้เห็ด เห็ดไปเก็บมาเบื้องหมดแต่แหกแต่กระโปยังไม่เก็บจากตั้งแต่เมื่อคืนแบบว่าอุ้ยถ้าได้เก็บมาแล้วมัน ต้องทำรีบทำทำทั้งคืนเลยใช่เมื่อคืนนี้นะขนาดไม่เยอะนะเพราะว่าไส้เป็นข้นซ่าแล้วค่ะช้านะช้า <laughs> ทำช้า กว่าจะเสร็จ น้องเมลี่ก็ช่วยอยู่แต่ว่ากว่าจะเสร็จก็สามทุ่มแต่เมลี่ไปนอนก่อนนะจ๊ะ ใส่ก็มาต้มมาอะไรนี่นะจ๊ะพี่น้องยังไม่ล้างหม้อเลยนี่เห็ด เห็ดที่จะไปให้จอยจ้ะก็จะเป็นเห็ดทรายไอ้สักหอบนึงเห็ดไอ้น้องใหม่เห็ดพี่พี่มะลิที่รู้จักกันนะนะค่ะเพิ่นเก็บแล้วก็เอาเอาไปฝากไว้ให้จอยด้วยเพราะว่าจอยไปไม่ได้นะนะพี่น้องมันก็จะมีเห็ดปนกันจ้ะ มีเห็ดผึ้งหวานบ้าง นะจ๊ะ มีเห็ดอ่าเกาผึ้งเกาลาดบ้างในถุงบักไงเลยจ้ะนี่นี่นี่ ปนกัน ให้จอยไปเห็ดเองใส่เห็ดเมื่อคืนนี่แต่ว่าตอนแรกเนี่ยว่ากลับมาจากเก็บแล้วก็จะเลยเอาไปให้จอยเลยมันเหนื่อยมากก็เลยแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้ามคืนไม่เป็นไรหรอกเนาะคืนเดียว รถขนมันเนี่ยนะพี่น้อง มันฝรั่ง รถชาวนานี้ทำให้เราติดนะจ๊ะทุกคนค่ะ ทำให้รถติดจ้ะ <laughs> ถึงแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ
พุ่น <laughs> มารยาทงามนะ <laughs> สองคนกัน
เรียนรู้มารยาทเยอะเลยช่วงนี้
เออเซลกันเซลกันได้ซื้อจ้ะเอาบาไส้ก็สิไปให้จอยเฮ็ดเฮ็ดจอยบ่ไปน้ำซะสิไปแวะมือสองหมายถึงว่าจักนาทีสองนาทีบ่ดนดอก แล้วก็จะกลับบ้านจ้ะพี่น้อง
เขาแต่งตัวเหมือนเขาจะไปป่าเห็ดอีกรอบนะ
เออมันจะไปป่าอีกรอบ
ว่าจอยเลยถามว่าพี่จะไปป่าเห็ดอีกแล้วนุ่มซะโอ้โห
อยากไปอยู่
อืม
มวนหลายไปเข้าป่าแล้วมันเหมือนปลดปล่อยนะจอย
ใช่ ใช่ จอยจะบอกแอนดี้ว่าจอยอ่ะมึงพาไปป่าเห็ดเออไปไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปแต่ว่าเธอห้ามบุกป่านะ
นั่นแหละ
นึกในใจนะบ้า
ไปแล้วบ่บุกเฮ็ดจังไดติเออ
เออจอยบอกว่าถ้างั้นถ้าฉันเห็นเห็ดอ่ะเธอเข้าไปเก็บ no อ่ะ ว่าจะไปทำไมเนี่ยฮะพอเห็นเห็ดแล้วเราไม่ให้เราเข้าแถมจะไม่เข้าไปในเก็บให้เราด้วย
อ่า
มีการโนใส่เราด้วยนะ
อืมอืมอืม
จอยว่านิสัยไม่ดีแล้วแอนดี้เนี่ยฮะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ผักโหมพี่น้อง ผักโหมบ้านเฮาผักโหมมันนะคะผักโหมภาษาอีสานมันเอิ้นผักโหม ได้มากินว่าลวกกินกับเจียว แหน่เราเฮ็ดจนลืม <laughs> กระเทียมใหม่ ว่าเป็นหยังจ้ะ <laughs> กระเทียมบักพริก หอมนะพี่น้องจ๋า จะเฮ็ดแจ่วจ้ะ เฮ็ดแจ่ว มันมามันแซ่บว่าซั่นอันนี้เป็นเห็ดที่เขาเก็บมาจ้ะแล้วก็ใส่ใน air fry เนาะ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เอาอบเรียบร้อยให้มันแห้งนะนะจ้ะเอามาตำแจ่วพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าบ้านไหนเห็ดแบบใดด้วยแต่ว่าใส่สิเห็ดแบบนี้ละ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาใส่ เอาเครื่องใส่เครื่องก็คงสิมีแต่แบบนี้แหละเนาะเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบแซ่บไผแซ่บมันน่ะนะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ใส่ก่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอาหาร มันบ่ฮ้อนดอกเอานิ้วหยิบใส่โหลดเนาะ <laughs> เฮ็ดอาหารแบบแบบบ้านๆแบบ เจ้าของกินนี่ละจ้ะบ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดดอกแต่ว่าก็เฮาก็เดาๆเอาว่าประมาณนี้แหละเนาะแจ่วแบบบ้านเฮานี่ล่ะ มันสิใส่อันหยังก่อเขาเอิ้น อาจจะเป็นน้ำมะขามเปียก แต่ว่าใส่ใส่บักนาวนะจ้ะขี้เกียจทำน้ำมะขามเปียกพี่น้องคะแล้ว แจ่ว แจ่วเห็ดนะคะ ตำเครื่องแล้วใส่ก็เอาเห็ดใส่ที่จริงตำเห็ดก่อนก็ได้เด้จ้ะแต่เพราะว่าเห็ดใส่เห็ดเป็นตอนใหญ่หด <laughs> ทำเป็นชิ้นใหญ่ถ้าทำเป็นชิ้นเล็กก็ ก็จะแบบว่ามันจะแห้งฝอยเกินไม่เป็นไรเอาชิ้นใหญ่ๆแล้วก็มาตำพี่น้อง กิ๊กไอ้นั่นยังก็ เมนูแกงอิ่ม อิ่มแล้วช่วงนี้เบื่อแล้วนะนะจ๊ะเมนูแกงก็เลยเปลี่ยนเมนูบ้างก็เลยทำให้ดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างที่เราเอามาทำกันนะนะพี่น้องมาทำได้หลายอย่าง ลาบก็ได้ตัว ลาบเห็ด เราจะลองดูพี่น้อง กินแมงดา อู้หอมอีหลีตัวละแล้วมันมีแนวหยดมันใส่จังไงเนี่ยมันคือบีบบ่ได้แนวหยด ดู <laughs> โอ้ยก็เทลงหล่นแล้วเนาะ มันหลายโพดละบัน <laughs> พี่น้องเอ้ย ให้มันหอมกินแมงดาซื่อๆจ้ะเอาไปจังสิเช็ด ป๊าดหอมอีหลี นี่แหละเจียวแมงดาแบบแบบอีสานบ้านๆแบบแบบบ้านไส้ได้พี่น้อง เดาๆเอาได้ว่าเป็นแนวไหนแต่ว่าพูดถึงมา ที่ เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่ฮู้ว่าแจ่วแบบนี้บ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดกินกันนะจ้ะอยู่นี่ แต่ว่าไส้จะเฮ็ดแบบนี้ ใส่ปลาร้าพร้อมนะขาดบ่ได้นะจ๊ะปลาร้า ขาดไม่ได้ มันหอมปลาแดกด้วย มะนาวคุณเหลวใส่ อันนี้คือแบบว่า แจ่วแบบอีสานนะคะถ้าแบบแจ่วไทยก็ทำไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แซ่บแล้วเห็นไหม ฝีมือตัวเอง ทำเองแซ่บเอง อาหารมื้อนี้พี่น้องคะง่ายๆแต่ว่าแซ่บแห้ง ไข่แล้วข้าวข้าวเจ้าเพราะว่าข้าวเหนียวบ่มีนะจ๊ะไม่ได้เฮ็ดข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเจ้าจ้ะหุงหลายมื้อเดี๋ยวมันจะเสียนี่แจ่วเราหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้อันนี้จะมันจะเป็นแจ่วน้ำนะคะหมายถึงว่าเปียกไม่ใช่แจ่วแห้งถ้าคนไหนที่ทำแจ่วแห้งก็จะต่างกันอันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ กินแบบว่าไม่ได้แช่ช่องแข็งกินวันนี้เลยจะสนะค่ะ ผักของเรานี่แหละหน้าตาไม่ดีเท่าไหร่แต่อร่อยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาจ้ะมา นั่งเก้าอี้คุณย่าเนี่ยนั่งสบายสบายพี่น้องจ๋ามา แล้วมันจะตำจังหน่อยอาหารเช้าโอ้เป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงจ้ะอาหารเที่ยงวันนี้มา ไฮไลท์ที่สำคัญของเราก็คือ เห็ดที่เราเก็บมาพี่น้องเอ้ยมึง กับ ผัก ขม ผักขมไทยมันเป็นผักขมฝรั่ง ถ้าเป็น ข้าวเหนียวจ้ะจะเข้ากันมากๆเพราะมันจำได้แล้วก็ จำแล้วก็คุยแบบเพราะมันเป็นแจวแบบอีสานน่ะนะจ้ะของไส้แบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไร ข้าวเจ้าหุงไว้นานเดี๋ยวมันเสียนะจ๊ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้สามสี่วันก็ไม่อยากใส่นานนะจ๊ะ ข้าวเจ้า เอามากิน อือแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย อืมโดยเฉพาะผัก แล้วก็กับเห็ด แล้วก็หอมอันนั้น หอมแมงดา นี่แหละข้าวเที่ยงใช่ แซ่บใครแซ่บมันเขาเอิ่นเนาะ อืม แซ่บไปอีกแบบ เพราะว่าสดน่ะ หลายวันแล้วจ้ะ ตั้งแต่เก็บมาทำแต่เมนูแบบว่าแกงแกงแกงแล้วก็ผัดให้พ่อไม้ตามที่ถ่ายให้ดูแหละจ้ะ วันนี้ก็เลยทำเมนูนี้ แจ่วเห็ด มาจ้ะทุกคน ถ่ายให้ดูเฉยๆว่าวันนี้น่ะ มีเมนูพิเศษนะนะจ๊ะ ที่เราไปไปหามาไปเก็บมานะคือมันรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจ <laughs> แล้วก็อร่อย ทำแบบบ้านๆเท่านี้จ้ะก็เลยถ่ายให้ดู ปกติก็กินข้าว ทุกวันเหมือนทุกคนน่ะแหละจ้ะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะบ่เป็นไซส์แบบว่า ไม่ได้ไซส์ทำอาหารกินแบบว่าเยอะๆหรือว่าอะไรนะจ๊ะแต่ว่านี่เป็น ถ้ามีตัวนี้มันเป็นพิเศษนะจ๊ะใช่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องไปแล้วจ้ะทีนี้ กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย